ก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นข่าวดีว่าสำหรับผู้ที่ต้องการฉีดวัคซีนนะครับสูตรไฟเซอร์เข็ม 1 แล้วก็ไฟเซอร์เข็ม 2 นะครับขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่เราได้รับการสนับสนุนวัคซีนเข้ามาจำนวนหนึ่งนะครับก็ยังเปิดให้กับพี่น้องประชาชนที่มีความต้องการวัคซีนนะครับไฟเซอร์เข็มที่ 1 และก็ไฟเซอร์เข็มที่ 2 เข้ามา Walk in นะครับเพื่อฉีดได้นะครับโดยจะเป็นประชาชนนะครับที่มีอายุตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับซึ่งจะขอรับการฉีดได้ที่ศูนย์ฉีดทุกแห่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขอให้ท่านได้โทรเข้าไปสอบถามที่หน่วยฉีดแต่ละแห่งที่ท่านมีความประสงค์จะ Walk in เข้าไปฉีดว่า